เอาโอเคนะครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนี่นะมาอยู่ในนะช่องค่อยเซโซกันครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กระดิ่งให้กับช่องค่อยเจช่องใหม่กันด้วยนะโอเคนะอ่ะวันนี้มีกิจกรรมนะคะเอาก่อนหน้าคลิปเลยกิจกรรมเหมือนเดิมไลค์แชร์คอมเมนต์ แต่ขอร้องว่าดูให้จบคลิปนะคะแล้วก็เราจะมาสุ่มในคอมเมนต์กันเป็นรางวัลกิจกรรม หนึ่งพัน บาท สิบ รางวัลโอเค you know understand เข้าใจแล้วก็เริ่มกันเลยค่ะอีดอก เธออยู่กับฉันเธอพูดถึงเขาว่ายังไงมาเลยลูก มาเลยค่ะ ขอให้สี่ร้อยแบบห้าสิบหมุนแรกคือแบบให้ปังๆแล้วมึงนะไม่ปังคือจบ ไม่เลยลูก มาแบบหนักๆหน่อย โอ้ยเงียบเลยค่ะอีดอก ยังไงลูกมีร่องไหม มีไหม ว้ายตัวเดียวแท้ๆ ลงยากลงเย็นเหลือเกินนะเรามาหลายครั้งแล้วนะคะแบบรอบหลังๆประมาณสองรอบไหมที่เรามาแล้วเราไม่ได้นะ โอ้ยสภาพ ไม่อยากซื้อเองเลยรู้ว่าถ้าแบบซื้อเองแล้วมันน่าจะเจ็บปวดอยู่นะ ลดเบ็ดกันหน่อย ไปต่อโลก มาในคาซีด มันต้องได้สักดอกหรอวะ ไปต่อลูก อัศวินชั้นนิดเดียว คลิปนี้ขอแตกเธอกิจกรรม ขอเธอ please ไปต่อโลก โอ้ยลงยากลงเย็นเหลือเกินนะ ไม่อยากเสืออยากจะหมุนเองแต่ก็ลงยากเหลือเกินนะอีดอก อยากได้แบบจึ้งๆมึงก็ไม่แบบไม่จึ้งให้กูเลย วายลูก วายลูก โอ้ยวายฉันให้ไปไหน ลวงเธอ โอ้ยยากเย็นเหลือเกินนะ เลือจะเชื่อนี่กูจะแจกนะเนี่ยมึงไม่ตกให้กูหน่อยเหรอ โอ้ยสุดบังบุริเย่เลยค่ะอีดอก มึงแบบสุดๆมาก คือต้องลงทุนซื้อเองอ่ะ สุดๆเลยค่ะ ไปต่อลูก ผลของการซื้อเอง สภาพ ดูว่านางจะมาไหมนะ มาหน่อยค่ะซีด จะบ้ากะละมัง อะไรมันจะยากเบอร์นั้นในคลิปนี้กูแจกกิจกรรมนะเนี่ย เมื่อฉันเล่นกิจกรรมเราไม่แตก Scatter กูหายไปไหน ล้วงเธอ โอ้ยตัวเดียวทำไมมันยากขนาดนั้นเนี่ย ยอมค่ะอีรอก <sighs> มันไม่ไหวจะยื้อแล้วนะ ลงมากดมือแล้วนะคะ มึงถ้ามันไม่แตกแล้วกูต้องแช่อีกเหรอ <laughs> ไม่แตกก็คือไม่แตกค่ะเราเล่นกันแบบเรียวๆอยู่แล้วนะ แต่ก็ว่ากันไปไม่แตกก็ช่างมัน ก็ถือว่าบอกว่าแจกแล้วก็คือแจก บอกว่าแจกก็คือแจกค่ะ ไปลูกอย่าเพิ่งหมดอ๋อเสือฉัน ไหวไหมลูก ไหวสักตัว โอ้ยไม่ลงไหวฉันสักตัวพี่เสือรออยู่อ่ะ ไหลต่อคาซีด ไหลต่อเอสักตัวก่อนลูก โอ้ยมึงกลับมา สามแบบ มาแบบทีๆเลยอีรอก โอ้ยหนักหน่วงลูก กลับมายืนได้อยู่นะ เอ้ยกลับมาทีละนิดทีละน้อย พอมากดมือแล้วกลับมาทีละนิดทีละน้อย ไหลต่อไหมลูกแม่ไม่เป็นพี่เสือ เอามึงดูสิ <laughs> จากที่มันเงียบขนาดนั้น พักแม้เรากลับมาได้นะเนี่ย กลับมาเหลือแค่เสียแค่สองหมื่นสองหมื่นห้าแม่ ได้อยู่นะมึงอย่าไปฝืนมันเลย <laughs> โอ้ยเราก็จะหมดเอานะอ่าแต่ก็แจกเหมือนเดิมสิบรางวัลอย่างที่บอกไปค่ะไลค์แชร์คอมเมนต์กับช่องใหม่แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกระดิ่งโอเคแบบกดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ส่งมาให้ดูแล้วก็เราจะมาชมในคอมเมนต์ว่าใครจะได้บ้างในสิบรางวัลโอเคยูเนาะสำหรับคลิปนี้เข้าตัวลากันไปก่อนไปแล้วนะบายบาย